มีแต่เลขสองเมื่อกี้ได้เลขไข่มาคนอื่นเขาไม่มีไข่ นั่งกันตั้งเป็นสิบกว่าคนนะ
อ๋อ
อืม
มีไข่อยู่ที่ตัวเลข คนเดียว
ไข่
ที่ไหนคะ
ของน้องสาวก็ไม่มี
ตัวเลข
หลวงพ่อเขาหลวงพ่อเพชรเขาก็มาเขี่ยใหญ่เลยนะ จะให้เห็นไข่มีเลขนั่นแหละ ตั้งตั้งหลายคนนะนั่งกันที่อาบน้ำมานะคะที่เขาว่าถอนอะไรอะน่ะ
อืม
ที่วัดป่าพลานเพชรบ่จ๊ะ
ใช่ค่ะ ก็มีเลขที่ไข่
ไข่
เดี๋ยวจะให้ดู
ไข่ตรงไหนเนาะไข่อะไรคะ ไข่ไก่บ่
ไข่ไข่เป็ดมีแปดใบ ไข่เป็ดสิ
ไข่เป็นมีแปดใบ
ไข่เป็ดมีแปดใบ แล้วก็
ตัวเลข
มีจาน เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ของดาน่ะ
แปดใบกับตัว โอ
ของคน้อื่นไม่มี ของคนอื่นสิบคนไม่มี
ไม่มี
มีไข่จริงแต่ไม่มีเลข
ของพี่ดานี่มีเลข
มีเลข
โอ้ครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
หลวง หลวงพ่อยังบอก
ตัวเลข
โอ้โหอะไรมีไข่มีเลขโชคดีอะไรอย่างนี้เขาบอก
ไข่ เลขในไข่อ่ะ
เลขในไข่ เอา
แบ่งปันกันนะ
แกะไม่ออกแบ่งปันกัน
ติดติด
โอ้ยติดแม็กอะเอาไงอะ
หลวงปู่ไม่ให้ดูบ่ให้ให้ดูให้ให้อยู่ อภิสุทน
ติดติดติดเลย
ป้า เอา เอาไม่ออก แต่โทรศัพท์อยู่นี่นะ จะให้ถ่ายดู
ครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้อยู่ที่กระท่อมสูง โอ้เดี๋ยวขอดูหน่อย
ตัวไหนเนาะค่ะ
สองสองสองสามหรือเจ็ดสองอะไรนี่แหละ ต้อง
สองสองสองสาม
ของคนอื่นไม่มีนะคะ
สองสอง
ของคนอื่นทุกคน
จ้ะ
อืมสองสอง
เลย
มีแต่ของ
สองสาม
นั่งเรียงมีของ
พี่ มีแต่ของพี่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ของ
อืม
อ๋อมี
น้องสาวยังไม่มีเลย
ค่ะ
จอนสะท้อนแสงเนาะ เลขในไข่เลขอย่างนี้เลยเหมือนเขียนเลยบ่นี่
ใช่สะท้อนแสง อืมเหมือนเขียนไว้เลย
เออทำไมเดี๋ยว
เนี่ยข้างล่างก็จะมีอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมผมดูก่อน พี่พี่ลองหันเออีรอบสิผมดูว่าทำไมมันหลายลายมือหลวงปู่ตัวนี่ เออ คล้ายๆเลยนี่
เนี่ย
อืม
มีตัวไหนบ้างนะคะ
ดีดีดีตัวนี่อืม แต่
ใช่เหมือนดีดีดีจริงๆด้วย
มันดีดีเจียเจียเจียอ๋อ
ดีดีดีอะไรเจ๊เจ๊เจ๊
ดีดีดีแปลว่าเจีย
ภาษาเขมร
ก็ดีดีอ๋อ
ไอแปลว่าดี
อืม
ดีดี
ดีค่ะ เป็นลายมือของหลวงปู่สวงค่ะ
เป็นภาษาลายมือหลวงปู่สวง เอาคือ
เหรอ อุ้ยขนลุก
เป็นลายมือหลวงปู่สวงตัวเนาะเดี๋ยวได้พี่พี่ขอดูชัดๆไม่ใช่ธรรมดาเลยพี่นี่เป็นลายมือหลวงปู่สวงนะ
มีอยู่สิบอุ้ยนี่ขนลุกใหญ่เลย
เจียเจีย
มีกี่ฟองคะพี่
โอ้
มีแปดฟอง แต่มีเลขเนี่ย
พี่ พี่ลองตั้งให้มันมัน มันกระพริบ เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
ตั้ง
เออนี่นี่ก็ได้อ่ะเออนี่นะพี่
อันนี้ตั้งอ่ะแต่ถ้าถ้าหันถ้าจะตั้งนี่เขาเอาไข่ตั้งเป็นตัวเลขไง
เออตั้ง จะเป็นตัวเลข เลขอะไรนะพี่เนี่ยพี่คิดว่าเลขอะไร พี่จะเป็นเซนมีเซน
อืม แล้วว่าสองสองกับสองสาม
สองสองกับสองสาม
อืม แต่คนอื่นที่เขามาถ่ายแบ่งปันให้เขาเนาะเขาบอกเจ็ดสองอ้าว เขาเห็นเป็นเจ็ดสอง
เอาพี่ดาเห็นก็ได้เอาพี่ดาเห็นอะไร
จ้ะ
เห็นสองสองอ่ะ
สองสอง
กับสองสามข้างล่าง
สองสองกับสอง
สองสองกับสองสาม
อืม เนาะ เขาถ่ายรูปไว้อะ
จ้ะ
โอ้ยเลยหลวงปู่ให้
มี นั่งกันตั้งสิบอืม เป็นแถวอะกี่กี่กระถางอะ
ค่ะ
ที่มาถอนกันอะ
จ้ะ
มีอยู่มีอยู่ใบเดียวเนี่ยขนลุกอีกแล้ว
แล้วเป็นไงบ้างพี่พิธีกรรมจากที่พี่ไม่สบายรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ก็ ก็ดีขึ้นนะพูดถึงก็ก็เดินไหวเหมือนกันเนี่ย
จ้ะเห็นพี่อ่าวันนี้ฟ้อนด้วยรำด้วยวันนี้
ใช่
จะ
ลำหลวงพ่อให้ไปลำ
อ๋อ
ไปรำ
จะได้ได้ได้บุญเขาบอก
โอ้ย
จ้ะ
เกิดชาติหน้าได้เป็นนางฟ้านะใครลำวงอ่ะ
อ๋อเป็น โอ้
บวชนาคอ่ะเรื่องจริง
อืมเห็นไหมเนี่ย
ก็เลยต้องไปรำ
ต้องไปลำ
อันนี้ไม่ค่อยเห็นเห็นไหมอันนี้เพิ่งไม่ยังไม่เห็นเลยหลวงพ่อเขาเขี่ยให้ดูนะเขาชี้ให้ดูนะที่จริงไม่ได้มอง
อืม อ๋อ อ๋อใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ได้มองไม่ได้สนใจ
จ้ะ
เพราะท่านชี้ให้ดู
ขี่ผ่านมาพอดีว่ากราบหลวงปู่ก่อน
โอ้
เนี่ยขยาย
หวัดดี
ขยายแล้วพอ
เอาหวัดดีครับ
ขยายแล้วใช่ไหมคะ
นั่งแล้วด้านนี้
ดีครับ
หวัดดีครับผมโอ้มายังไงเนาะนี่ไหวหลวงปู่
เลขอะไรอ่ะเห็นปะ
พอดีหลงหลงทางมาสงสัยหลวงปู่ให้ให้ให้มาหาครับสงสัย
สาธุสาธุโอ้ยคนลุก
โอ้ยดีดีดีจ
เห็นไหมเ
เลยเนี่ย
ริงด้วยพี่เห็นเห็นเห็นไกล
ห็นไหมเห็นชัดไหม
เดินสายทำบุญมามาพอดี
มากเลยค่ะพี่
เออเนี่ย
ไหนครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไกลค่ะ
มีอะไรนะ
เราไปเนาะ
อืม
มีของดาคนเดียวที่แบบมีเลขอ่ะ
สองสองสองสามนะพี่นะ
อืม
ใช่
จ้ะ
สองสองสองสามพี่
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
อาพี่ดา
อ๋อซื้อมาแล้วกี่ใบคะพี่
ได้ได้เลยใช่ไหมคะพี่
ซื้อมาเป็นชุด ชุดมีสองใบนั่นแหละชุดละสองใบสองใบ
อ๋อค่ะ
อ่ะพี่ดาเล่าให้ฟังเนี่ย
เล่าให้ฟังอะไรคะ
พี่ดาอยู่ญี่ปุ่นทำไมรู้จักหลวงปู่สวงอ่ะ
ก็ฝันค่ะ
ฝัน
ฝันเนาะ
ฝันเห็นหลวงปู่สวง
ฝันเห็นหลวงปู่สวงก็ตอนแรกก็ไม่รู้ไม่ได้ฝันมือ ก็เอาโทรศัพท์วางไว้เงี้ย อีกอ่ะท่านก็เด้งมา เด้งมาก็เป็นร่าง เขาเรียกอะไรที่เราไปวัดนั้นน่ะ
อ๋อ สังขารหลวงปู่
สังขารหลวงปู่ แล้วบนผ้าจีวรก็จะมีเลขอยู่บนนั้น ก็เห็นเห็นเลขบนผ้าจีวรนั่นน่ะ
เลข อืม
อ่า
ก็เลย ให้ใครดูเขาก็ไม่เห็นกันก็เห็นอยู่คนเดียว ก็เลยซื้อไปซื้อซื้อ
จ้ะ
เลขก็เข้าเต็มเต็มเลย
ซื้อเลข ซื้อถูก
อืม
ก็เลย search หาว่าหลวงปู่สวงเป็นใครมาจากไหน
ค่ะ
เพราะว่าไม่เคยรู้จักท่าน
จ้ะ
อืม พอ search ไป search มา search ไปถึงเขมรนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยมาเจอคุณพันธ์นี่แหละ
ทิศพันธ์
ค่ะ
อืม ก็เลยถามไทยอะไรอย่างเงี้ยว่าหลวงปู่สวงมาจากไหนอะไรจากไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ search ก็เลย กดรูปหลวงปู่สวงไว้หมดเลย ตอนห่มผ้าขาว นุ่งผ้าขาวอะไรอ่ะ ก็ search เก็บเขาไว้
ค่ะ
เก็บเขาไว้ แล้วก็อ่านประวัติท่าน
จ้ะ
แล้วยังไม่รู้ด้วยว่าท่านเสียไปแล้วที่เห็นผ้านั้นน่ะคิดว่า
อ๋อ จ้ะ
อ๋อ
ท่านยังมีชีวิตอยู่ใช่
อ๋อยังไม่รู้ ค่ะ
เพิ่งมารู้จากเนี่ยทิศพันธ์น่ะว่าท่านเสียแล้ว
จ้ะ ค่ะ
อืม
แล้ว
แล้วก็เลยสั่ง เขาบอกว่ามีพระมีมีหลวงปู่สวงที่แบบว่าเอาไปนู่นด้วย แล้วฐานพระใต้ฐานพระก็จะมีเลขใช่ไหมคะ
จ้ะ
จ้ะ
พอส่งไปปุ๊บออกปั๊บเลยเลข เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ซื้อไม่ทันใช่ไหมคะพี่ซื้อทันไหมคะ
ซื้อไม่ทัน ส่งไปช้า
เนาะ
ส่งไปวันนั้นแหละ แต่ซื้อไม่ทัน
ค่ะ อืม
ก็ก็จะถูกถูกมาตลอดเลยนะ
ค่ะ
แล้วปกติพี่จะออกมาประเทศไทยยากแต่ว่าวันนี้ทำไมมาได้ช่วงโควิดด้วย
ก็ ก็บอกหลวงปู่สวงนี่แหละ
เคยไม่คิดว่าจะผ่าน
บอกขอให้ลูกผ่านมาตลอดนะ
ไม่คิดว่า
อย่าติดอะไรเลย
คือเหมือนหลงทางมา
เครื่องก็
หลงทางมาอะไรมาเนี่ย
เครื่องก็ให้มาโดยปลอดภัยให้เครื่องมาได้
หลวงปู่
อ่า อย่าให้หิมะตกนะ
ให้
อะไรเงี้ย ก็จะบอกท่านว่า
เห็น
ถ้ามาแข็งแรงดีแล้วจะมากราบหลวงปู่สวง
มาให้ดูก็
อืม
อืม
ยังไงก็จะมากราบถึงจะไม่
จ้ะ
ยับยับ
สบายยังไงก็จะมากราบ
ตรงตำแหน่งตีตังให้ได้หมองเนี่ย
ก็เลยบอกงี้
จ้ะ
ตรงตำแหน่งตีตังเนี่ย
ติดโควิด อย่าให้ติดโควิดมาขอให้มาได้นะอะไรเงี้ย ก็
ที่นอนตัวนี้จะเป็นที่นอน
โผล่มาได้คนเดียวคนอื่นเขาก็มากันไม่ได้
อืมค่ะ
ก็อะไรก็ผ่านตลอด
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อบารมีหลวงปู่สวง
บารมีหลวงปู่เนาะ
ผ่านตลอดเลย
จ้ะ
ที่แรกเห็นพี่บอกว่าไม่สบายหนักนะไม่รู้จะมีโอกาสไม่ไม่รู้จะมีอายุอยู่ได้หรือเปล่าอย่างนี้นะ
แล้ว ใช่ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ได้ยินจนผมสงสารอ่ะ
ก็เลย เลยบอกว่า
ก็
บอกหลวงปู่สวงว่าขอให้แข็งแรงหน่อยนึงจะมากราบหลวงปู่สวงถึงที่เลยก็เลยบอก
จำวัดอยู่ที่นี่เหรอครับ
อืม
จ้ะ
ลม
ก็เลยก็
พอ
เย็นดีมากเลย
พอนั่นก็กลัวจะทรุดไงก็เลยชวนน้องสาวมาบอก
แล้วนี่ก็ลุงก็นอนอยู่นี่เลย
ไปกันเถอะไม่สบายก็ไป
นอนเฝ้าอยู่นี่เลย
ค่ะทีนี้พอได้มาแล้วก็ได้อาบ
ก็เลยมา ได้มาแล้วสบายใจไง เพราะไม่ผิดคำสัญญา
จ้ะ
จ้ะ
อาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์ทำหมดเลยก็เลยสบายใจ
มีอะไรบ้างคะที่ทำ
ขอ
เขาแก้
หมดหนี้หมดสินโชคบ้างนะครับหลวงปู่ครับ
ไอ้นี่ให้แบบ โดนคำสาปคำแช่งทำอะไรอะไรเงี้ยโดนโดนโดนคำสาปมั่งคำเมื่อชาติที่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ จ้ะ
และชาตินี้ก็อะไรเงี้ย ท่านก็จะทำให้หมดเลยรวมไปเลย
ใหญ่ๆสักงวดนะครับหลวงปู่พอมาแค่มากินนะครับ
คืออาบน้ำสะเดาะเคราะห์
อาบน้ำสะเดาะเคราะห์
เนาะ ค่ะ
อาบน้ำอาบน้ำทิพย์
จ้ะ
แล้วก็สะเดาะเคราะห์ถอนคุณไสยที่
นี่อยู่กับท่าน อยู่กับท่าน
จ้ะ
แบบว่าเผื่อ
หน้าตา
เผื่อแบบลมเพลมพัด
หน้าตาจะออกคล้ายๆ
ค่ะ
ที่ตัวเราอะไรเงี้ย
ดูคล้ายๆนะครับ
จ้ะ
ก็ทำให้เสร็จ ค่ะ
คล้ายๆปู่นะครับ
ก็สบายใจนะพี่เนาะ
ก็สบายใจก็เราเรียกว่าเราสบายใจนั่นแหละค่ะ
จ้ะ
คำแรกที่ผมเห็นพี่นะเขาบอกว่าถ้า
อืม
ครับ
จะตายก็ให้ตายไปเลยยังไม่ต้องทรมานเนี่ย
ใช่
คือคำเนี้ยผมสงสารพี่มากนะ
บอกถ้าตายตายไปเลยอย่าทรมาน
อืม
ไม่ได้ติดอะไรติดมืออะไรมาเลย
แต่ถ้ามีชีวิตอยู่จะไปกราบหลวงปู่สวง
ค่ะได้มาแล้วเนาะพี่เนาะ
แต่ว่า
ก็ได้มาแล้ว
อุ้ยขนลุกเหมือน
แล้ว
ครับแต่ว่า
กันนะคะ
อืม
พี่ คืออันนี้พูดได้เนาะที่จริงเรา
พูดได้ค่ะ
พี่เนี่ยเป็นคนที่สมบูรณ์แบบหมายถึงว่าแฟนก็เป็นหมอด้วยเ
โอ้หุงข้าวเองนะครับ ตรงนี้บ้านอะไรครับ
ใช่ค่ะ
นี่ย
บ้านจะบกใช่ไหมครับ
แฟนเป็นหมอแต่ว่าไม่สามารถที่จะช่วยพี่ได้เลยต้องมาสายหลวงปู่สวงนะ
ใช่ ใช่ ก็หลวงพ่อก็ยังบอกเลยว่า
โอ้กระท่อมสูงปู่สวงใช่ไหมครับ
อยู่สุขแสนสบายอะไรก็ดีไปหมดอะไรก็แบบ
เวลาไป
ท่านดูแบบดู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 ตรงมากเลยอ่ะ ดูเป๊ะเลยอ่ะ
จ้ะ
นะนับป่ะนะ
แถวนี้
เป๊ะไหมครับเนี่ย
ดูตรงเป๊ะเลยอ่ะทุกอย่างเลย
โอ้
ดูตรงมากเลย
บอก เมื่อชาติที่แล้วเป็นลูกพญานาคบอก
อ๋อ
เอาแต่ใจ อะไรก็ไม่รู้ชาตินี้ก็เหมือนกัน อยากได้อะไรก็ได้เขาบอก
ครับขนาด
บอกโอ้ยดูเป๊ะเลยอยากได้อะไรก็ได้ อะไรที่ไม่เคยได้ไม่ได้ไม่ไม่มีหรอก
จ้ะได้หมดเนาะอยากได้อยากได้อะไรได้
อยากได้อะไรก็ได้หมดทุกอย่าง
อืม
หมดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขณะที่พันอยู่พี่ยังไว้ใจผมยังสร้างแผงโซลาร์เซลล์โอนเงินมาทำนู่นนี่พี่ไว้ใจผมได้ไง
อืม
ผมถามจริง
อ่ะคนเราเขาไม่เคยคิดลบกับใคร
อ๋อครับนี่คือความศรัทธาเก่งมากนะครับ
อืม
ไม่เคยคิดลบกับใคร คิดบวกไว้
ตรงอย่างเดียวละพี่จะทำอะไรก็ทำเลย
เราก็สบายใช่ค่ะ จะทำอะไรก็ทำเลย
ครับเป๊ะเลย
ก็เหมือนกับหลวงพ่อบอกแหละ ถ้าจะทำอะไรต้องทำให้ได้
จ้ะ จ้ะทำแล้ว
ทำแล้วสบายใจ
ค่ะทำแล้วสบายใจ
ให้แล้วสบายใจ
ค่ะมีความสุขเนาะพี่เนาะ
ให้แล้วเขาจะไปเอาไปทางไหนเรื่องของเขาถือว่าเราทำแล้ว
ค่ะ จ้ะ
อืม คิดแบบนี้
ค่ะดีมากค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ ก็เลย
สาธุ
สาธุสาธุด้วยค่ะ
ได้ดีดีใจได้มา เมื่อกี้จำชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจำชื่อลุงทนได้เรียกลุงทนลุงทนอื้อออกไปเลย
อ๋อ
ที่จริงจะจำไม่ได้นะ
โอ้โฮ
จำไม่ได้
จ้า
เออ
ผมมาถึง
พอมาถึงปุ๊บ
พอมาถึงปุ๊บทำไมนึกชื่อลุงทนออก
อ๋อ
เออ
อ๋อลุง
แล้วมาถูกด้วยเนาะกระท่อม
อ๋อ
เออ
สูง
ทำไมอย่างนั้นเนี่ย
ปกติหายากนะกระท่อมสูงเนี่ยผมยัง
ใช่ไหม
ปู่ปู่ให้มา
นะ
ปลูกให้มา
จ้า
ปู่ให้มาโห
พอมายิ้มยิ้มแฉ่งเลยนะ
มาง่ายจะตาย
จ้า
อ่ะเลขพี่ชอบอ่ะเอาตัวนี้แหละที่พี่ได้เนาะ
อืม ใช่เลขที่ไข่นี่แหละ เพราะว่าหลวงพ่อเพชรเขี่ยให้ดูเลยอะ
เหมือน
เนี่ย
อืม
จงใจจะให้เห็น
มันจงใจจะให้เห็น
จะให้เห็นเลยที่จริงไม่ได้สนใจ เพราะเห็นเขามีไข่กันทุกคนเราต้องต้องไปมองอะไรอ่ะใช่ปะ
อืมค่ะ
อืม
มีไข่กันทุกคนเลยนะที่นั่งอ่ะ
จ้า
จ้ะ
แต่หลวงพ่อเขาทำไมมาเขี่ยของเราคนเดียวเนาะตอนแรกเขาก็เขี่ยข้างอันแรกแล้วเขาก็เดินมาเขี่ยอันนี้
อ๋อ จ้า
แล้วเขาก็มองไปทางนู้นก็ไม่มีเขาก็มาเขี่ยไข่ มาเขี่ยที่ในในถาด
อ
จ้า
จ้ะ
ืม
ในถาดป้าเนี่ย คนที่อ่ะ
ค่ะ
อืมก็
เลข
เขี่ยแล้วก็เอาหัวหันมาอีกนะ
อ๋อ
ถ้าจะให้เห็นเราก็ไม่ได้มองไม่ได้สนใจไม่ได้สังเกต
อ่า อ้าวพี่เขียนให้หน่อยเลขที่พี่เห็นอ่ะพี่เขียนใส่นี่ให้หน่อยเผื่อแบ่งปัน เอฟ ซี ด้วยถ้าเขาชมอยู่นะเป็นแนวทางนะพี่เนาะอืมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอ่ะเขียนตัวใหญ่ๆอันนี้ครับคุณผู้ชมนะครับเลขในไข่ที่ถอนคำสาปแช่งถอนคำสาบานที่วัดป่าพลานเพชรนะครับเดี๋ยวจะตรงกับเลขกระท่อมสูงหรือเปล่าของพี่เห็นเหมือนสองสองป่ะพี่
สองสอง
กับสองสาม
กับสองสามที่เห็นนะ
ครับแต่คนอื่นคนอื่นเห็นยังไงพี่
แต่ ถ้าคนอื่นเห็น
เขาเห็นอะไรนะ
อีกคนนึงที่มาถ่ายรูปก็เห็นเป็นเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อืม
แต่พี่ไม่ใช่เจ็ดสองแน่นอน
นู่นว่าสองสองนะดาว่าสองสองนะ
อืม โอ้ครับเลยครับคุณผู้ชมนะครับ
เลขที่ไข่นะคะ
พี่ดานะครับอยู่
ใช่ไหมคะ
ญี่ปุ่น
เลขที่ไข่
ถุงอะไรของใครเนาะ
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
ดีขอ อันนี้หลวงปู่ไปไว้บูชาหน่อยครับ
เลขที่ไข่
ครับ
รู้สึกมีแปดฟองนะคะ
แปดฟอง
เป็ดฟอง
แปดฟองไข่แปดฟอง
แปดฟองโอ้โหพอเต็มหน้าไหมเนี่ย เลขที่ไข่
จ้ะเขียนตรงนั้นก็ได้ค่ะพี่
เลขไหนครับ
บังบัง
อยู่ในถุงเนี่ยครับ เนี่ยครับ
อ่านออกไหมเนี่ย
อืม
อ่านออกอยู่จ้ะ
ไข่มีแปดฟอง
ใครมีแปดฟองโอเคแปดแปดสองสาม
สอง สองสองสองกับสองสาม
แปดสองสาม
ต้องต้องให้เออนักว่าแปดสองสามแปดสองสอง
ครับใครมีแปดฟอง แปดสองสองแปดสองสามอ่ะ
ใช่
ใครมีแปดฟองโอเค
ก็เขียนไว้อย่างงี้ก็เอามาติดกันอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าทำยูทูบ
ครับเนาะได้ได้ครับ
ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันเอามาติดเพราะว่า
จ้า จ้าเนาะอย่างงี้เนาะ
แล้วก็เขียนไปด้วยว่าไข่ที่เขาถอนอาถรรพ์ ไข่ที่เขาถอนอาถรรพ์คุณพันต้องพูดอย่างนี้ไปด้วยที่เขามาลงเพราะว่าถ่ายรูปไว้ไม่ใช่เหรอตอนอาบน้ำไม่ใช่ตอนอาบน้ำสิตอนถอนไม่ได้มาสิ
ครับ อ๋อมาไม่ทัน
มาไม่ทันมา
มาไม่ทันก็ไม่ได้มีใครถ่ายรูปอ่ะใครถ่ายรูปไปบ้างเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ทันจ้ะ อ๋อได้ค่ะได้
ที่ถอนอาถรรพ์ตั้งเป็นสิบสิบคนน่ะ
จ้า
เป็นสิบสิบคนเหรอพี่เมื่อเช้าเนี่ยอ๋อ
ใช่เป็นสิบคนน่ะมีมีไข่มีเลขอยู่ที่ไข่ของดาคนเดียว
อืม อ่ะแปดสองสองเนี่ยเนาะพี่เนาะ
อืม
ใช่
อ๋อ อ่ะโอเคขอบคุณพี่มากนะ
ของคนอื่นเขาไม่มีนะมีเนี่ยหลวงพ่อเพชรมาเขี่ยอยู่ตรงนี้
ครับ
จ้า
เขี่ย
อ่ะโอเคครับพี่เนาะสาธุสาธุให้รวยๆนะครับพี่เดินทางปลอดภัยเด้อ
ไข่ในจาน ค่ะ สาธุจ้า
สาธุสาธุครับ อ่ะเดี๋ยวให้
เชิญเลยค่ะ